การเมืองการปกครองต่างๆนะครับ เดี๋ยวท่านอาจารย์ธีระจะได้เสริมต่อ
กระทรวงวัฒนธรรม คณะผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมทราบว่าหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย ก็คือหนังสือที่ชื่อว่าประวัติศาสตร์ชาติไทย ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบ ในวันนี้จะมีเสียงอยู่เสมอๆว่าน่าจะมีการเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย
เล่มนั้นท่านก็บอกว่าหนังสือที่ดีๆทำแบบเนี้ยให้ช่วยเผยแพร่ให้ถึงมือประชาชนแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยเพราะเราทำทั้งฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็แต่เดิมเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยท่านก็เคยมีพระราชสวนีว่า เรา ต้องส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ ของตัวเอง ในภาพรวมนี่คือหนังสือเล่มนี้ผมก็ไป ออกรายการทีวีนะครับไปบันทึกเทปแล้วก็มีการเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ ที่ที่ในคลังของเราเนี่ยเราคัดมาแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดชิ้นเพื่อมาจัดแสดงทำต่อเนื่อง
แต่คงจะต้องบอกว่านี่คือส่วนที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับนอกเหนือจากจะมีการ
ก็จะรวบรวมเอาไว้ก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราควรจะเขียนอะไรต่างๆนะครับ อีกข้อนึงก็คือเรามองว่า เมื่อเรามานั่งประชุมกันเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะต้องเอาเอกสารที่มันเป็นเรื่องราวที่เป็นเป็นข้อเท็จจริง
ว่าไม่มีใครกล้า ท่านโปรดให้พญาศรีไสยนรงค์เป็นไปครองเมืองตนาวตี ปรากฏว่าพญาศรีไสยนรงค์เป็นกบฏครับ นั่นเพราะว่าเขาพญาศรีไสยนรงค์ซึ่งเป็นฐานเอกของก็เหมือนมีเทวดาองค์หนึ่ง มารักษาบ้านเมืองไว้ ท่านก็เลยโปรดให้สร้างพระสยามเทวาธิราชส่วนคนส่วนมากจะเข้าใจว่าเป็นพระพุทธรูป แต่ก็เป็นเทวดานะครับอยู่
ครับผมว่าตอนนี้ระหว่างที่ท่านได้ฟังวิทยากรทั้งสองท่านพูดเกี่ยวกับเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ท่านคงมี
ถ่ายทางนี้ เดี๋ยวหนูยังไม่ได้ค่ะ
ผู้บริหารและ ผู้ที่ให้ความสนใจในการเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ทุกท่าน
นี่ถ่ายรูปคนถ่ายรูปถ่ายรูปคนถ่ายถ่ายรูปคนถ่าย ไม่ได้บอกนายกเรียกมาเยอะเลย